ตัวฉันยังงงไม่เข้าใจ แล้วไปทางไหนต่อ
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้วมึงตั้งใจเกินอ่ะโอ้นอนมั้งเหรอ ไม่ต้องหลับไม่ได้นอนเลย มันดูดมา
เอาก็มันก็มันตื่นเต้นใช่ไหมล่ะเรา
อุ้ย อุ้ยขอเป็นสเต็กปลาแซลมอน สักหนึ่งที่
ขอเป็นสเต็กแซลมอนสองที่
อร่อยไหมอร่อย โอ้ย เกียบจะร้องยังไงน่ะ หนี หิวก็ร้องอิ่มก็ร้องจะร้องเหี้ยอะไรนักหนา โอ้ยเสียลงการกินหมด บายบายจ่ายตังค์จะรีบไปจะได้ไปเล่นลิเก กลับไปบ้านไปหาแม่
แล้วแม่เป็นไงบ้างครับ
ก็สุขสบายดีแข็งแรงดีแต่ เวลาพี่กลับกรุงเทพไปสิแม่พี่ร้องไห้ฟูมฟายมากเลยอ่ะ
แกแก่แล้วเนาะแกก็คงเหงาแหละลูกไม่อยู่อ่ะ
หืม
ทำไมอ่ะ
พี่ขโมยทองเข้ามาบาทหนึ่งร้องไห้เป็นวักเป็นเวร
ถึงแล้วตื่นเถิด นี่นอนหรือตาย
โอ้ย จะตายมาตายเพราะครับเพราะเองนี่แหละ
เอาก็มันถึงงานแล้วเนี่ย
โอ้เข้าใจไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอ่ะถามจริงๆนะเสี้ยนร้องมาจากไหน
เอาก็มันเวทีแรกของโน
เข้าใจเวทีแรกก็น่าสำรวมนิดนึงค่อยๆคิดค่อยๆร้อง
้ ต ไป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 
เอออันนี้มึงร้องตลอดทางเหมือนดีดน่ะไม่ได้นอนเลยอะค่ะ
ก็พี่ก็ต้องสอนโน้ตแล้วเนี่ยถึงเวทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรายังต้องไปแต่งหน้าทำผมอีกแล้วเราต้องไปตรงไหนต่อ
โอ้ ไหนว่าลงลิเก
เฮ้ย พี่นอนมากไปหรือเปล่านะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ล่ะ
อ๋อนะถึงไม่นอนก็น่าเฮี้ยอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ต้องเยอะง่วงนะเนี่ย
ไปเดี๋ยวค่อยนอนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไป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 
เออเออเออลง
ไป ถึงหน้าตาอายบ่ดีอายก็มีหัวใจต้องมองกันที่ข้างใน ตักข้าว
เออตักข้าวตักข้าวก็ไม่ต้องร้อง ร้องเยี่ยอะไร
อยากให้เธอลองมาสัม สิบนิ้วคำนับ
คำกราบ
กราบพี่น้อง อย่าได้
จะได้
มนมอง
มนมอง
พ่อแม
ของ
่
พ่อแม่
พ่อแม่ ร้องรำด้วยสิน
ในสิ้นกระแส
ไม่สิ้นกระแส ลืมเนื้อ
ช่วยเชียร์ช่วยแชร์วินิจฉัย
ช่วยเชียร์ช่วยแชร์วินิ
วินิจฉัย ฝากชื่อ
ขอฝากชื่อโน้ต
คนยาก
คนยาก ไว้ใน
ไว้ใน
หลืบดาก
ที่เครียดมากไปไว้ในลืบดากเนี่ยดากเลิกอยู่เลิกมาก
<laughs> ไว้ในเชียนหมาก
เชียนมา คุณยาย
คุณยาย
ลองเล่นอย่าไปลาเวทีแล้วไปร้องอย่างนี้ไม่ได้นะบอกก่อนถึงจะได้ติดปากอย่าไปร้องอย่างนี้นะ
เอ้า ก็เห็นดากพี่อย่างเงี้ย
โอ้ยตาดีนะเห็นลึกมองได้ลึกมาก
แล้วสรุปร้องไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
เราร้องไม่ได้ใช่ไหมลืบดากอ่ะ
ไม่ได้
ต้องเป็นเช่นเหมาอย่างเดียวใช่ไหม
เพราะดากมันลึกมากเลย
โอเค
ถ้าร้องตูดมันจะตื้น
เอาตูดใช่ไหม ล้างหน้า ดีนะเนี่ยหน้ากูไม่เป็นหลุมพี่ชอน
เอ้ยรีบแต่งหน้ากันนะเดี๋ยวเขาลำไวนะเอ้าโน้ต
เอ้าพี่คอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ พี่ก็นึกว่าโน้ตไหน
โน้ตนี้แหละ
โห
เป็นไงบ้างพี่
ก็สบายดีเรื่อยๆงานก็พอมีแหละช่วงนี้ทำไมถึงอยากเป็นลิเก
พี่ชอนเขาแนะนำมาครับ
ใครนะ
พี่ชอน
ชอนจ้ะ
ใช่โน้ตบอกโน้ตอยากบอกร้องลิเกใช่พี่ชอนอรชรจรจัดอะ
ชอนเราอะนะ อืม ชื่ออะไรมัน
ทำไมอะ
ตัวมันเองมันยังเอาไม่รอดเลยเฮ้ยทำไมหน้าดีอ่ะหน้าดีขึ้นนะ
ของโน้ตเหรอโน้ตใช้
ใช้อะไรอ่ะ
นี่ครับเวลาก่อนแต่งหน้าโน้ตจะใช้ตัวเซรั่มทองคำ
อ๋อ
แล้วก็ หน้าเด้งเยอะอยู่นะพี่อันนี้กันแดด
เออ เอาทำไมไม่ให้อีชอนมันใช้บ้างอ่ะ
อืมอย่าให้แกเป็นพรีเซนเตอร์เลยให้แกใช้แต่ครีมทาผิวพอ
ไม่ใช่หน้ามันจะได้ดีขึ้นหน้ามันเหี้ยมากนะตอนเนี้ย
คือโน้ตอะกลัวแกใช้ของโน้ตแล้วของโน้ตไม่ดีไง
ข้อของเรา
<laughs>
แต่ ให้ใช้อะไรก็ไม่ดีหน้าเหี้ยอย่างนี้
ก็ดันนั่นแหละคิดอยู่น่าจะต้องทำหน้าใหม่นะว่าตัดหัวแล้วเปลี่ยน
เลิกคบได้เลิกคบได้เลิกคบ
อืม
เอ้าพี่ชอนสวัสดี พี่
มึงเห็นเหรอ
นี่ พี่ชอน น้องมีครีมมาใหม่ใช้นี่พี่เนี่ยน่าใช้
ก่อนก่อนจะพูดถึงคีมามึงพูดถึงเรื่องกูก่อนเมื่อกี้แม่พูดหน้าที่ปาก
ทำไม
ไม่น่าสนิทกับมึงเลยเนาะ
อะไร คนละชอนพี่อันนั้นชอนอันนั้น
ไม่มีมีกูคนเดียวเท่านั้นแหละที่ชื่ออรชรน่ะ เอ
คนละช้อน
ไม่อันนั้นชอนขายขนมบุ้น
เออ
เลอ
เออเจอกันวันนั้นไปงานเลยนะ
เออเข้ากันไปปีบคุย
อันนั้นอันนั้น
แม่ใครเขาจะกล้าว่าพี่หน้าเหี้ยไม่มีใครเขากล้า
เออ บ้านะ
ไอเด็กเหี้ย เนี่ยน้องก็จะเล่นลิเก
ดี
พี่เตรียมชุดไว้ผมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกคู่กับน้องเขาด้วยนะออกคู่กับน้อง
ได้
พี่ชอนเขาสอนโน้ตร้องมาร้องอะไรนะ สิบนิ้วประนม ก้มกราบพี่น้อง
อะไรอ่ะสิบนิ้วคำนับกราบพี่น้อง
ลองร้องลองร้องที่เสียงเราอ่ะ
สิบนิ้วเขาแล้วพี่ลองอ่ะ
อย่า
สิบนิ้วคำนับกราบ
นี่อีกนิดนึงมึงนอนร้อง นอน
ทำไมต่ำขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ยปากจัดเนาะ ปากจัดนายก
จะสวยเนาะเดี๋ยวนี้
ก็เรื่อยๆอะค่ะผัวเลี้ยง
มีผัวแล้ว
ผัวแล้วสวยๆงี้จะเหลือเหรอ
สงสารผัวพี่เขาเนาะ
โอ้ย โอ้เนี่ยนึกถึงก่อนนะอุ้ยใช้อะไรอยากใช้มั่ง
นี่
เออเนี่ยดีดีเหมือนกันนะใช้เออเออ
นี่
แต่พี่ชอน
ฮะ
เชื่อหนูนะ
ทำไม
อย่าไปใช้เลยเถอะ
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะหน้าอย่างเราใช้อะไรก็ไม่ดีขึ้นแล้ว <laughs> เนาะ
ไม่น่าว่ากูเลย
คือโน้ตอะที่อยากไปดูพี่โน้ตก็อยากเล่นลิเกด้วยพี่เข้าใจปะ
อืมไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยเพราะโน้ตไม่มีพื้นฐานนะ ความเป็นลิเกของของโน้ตมันก็มันก็ไม่ไม่มีอ่ะมันไม่ไม่มีออร่าด้วยแล้วที่สำคัญพี่บอกเลยตรงนี้ว่าโน้ตไม่มีพื้นฐาน จะร้องก็ร้องไปนะ ฝึกไป ถ้าได้ ถ้าได้ปุ๊บเนี่ยคืนนี้ให้เล่นด้วย
จริงเหรอ
เออ
โอเค
เอาลองไปเลยฝึกฝึกไปนะเดี๋ยวพี่น้องก่อนนะ
ตั้งใจ ไม่อยู่ช้า พี่ชอนนอนหลับตาเหมือนตาย
<laughs> อย่างนี้กูจะได้หลับไหมล่ะ อืมไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยเพราะโน้ตไม่มีพื้นฐานนะ ความเป็นลิเกของของโน้ตมันก็มันก็ไม่ไม่มี
วรชา สิมานครแสดงแล้ว จ้า
ลิเกโคราชบ้านเองเล่นละเด้อแม่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รวย
จ้า
รวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดังดีรวย มาตรฐานลิเกไทย
อีกบทเพลงกับอาจารย์โน้ตครับรักคุณยิ่งกว่าใครศิลปินหาไมค์ให้ท่านด้วยนะครับ
ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณ ใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ มา รัก สิบนิ้วคำนับ กราบพี่น้อง อย่ามัวหม่นมอง พ่อแม่ ร้องรำด้วยสิน ไม่สิ้น กระแส ช่วยเชียร์ ช่วยแชร์ วินิจฉัย ขอฝากชื่อโน้ตคนยาก ไว้ใน เชียนหมาก คุณยา
แม่ปรบมือให้น้องโน้ตหน่อย
ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณลิเกวรตอสิมากรเป็นอย่างสูงเลยเนาะสายสายสอง
สอง สายสอง
สายสองเป็นอย่างสูงเลยที่ให้โอกาส
ที่ ที่
พวกเราขึ้นมาเล่นลิเกบนเวทีและที่สำคัญสาแก่ใจสะใจไหมวันนี้ได้เล่นลิเกอย่างเต็มที่ไม่เคยร้องก่อนก็ได้ร้องก่อน
แล้วร้องเพี้ยนด้วย
ไม่เพี้ยนค่ะร้องไม่ได้เพี้ยนไม่ได้เพี้ยนร้องผิด
จริงแล้วนะ งั้นคราวหน้าเราขึ้นใหม่
จะมาจะมาขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่
อยากเล่นลิเกสิ
ไม่หมายถึงอะไรครับ
ก็เอ้าก็ที่มาเล่นลิเกเนี่ยตั้งใจมาเล่นลิเกคืออยากใช่ไหมคะ
ไม่คือโน้ตอยากเล่นลิเกแต่ว่าไม่ได้อยากเล่นลิเก
ยังไงพูดยังไงหมายความว่า
ก็นี่ไง
คือ
ก็ใส่ชุดเพชรไงอยากใส่ชุดเพชร
ไม่ได้อยากเล่นลิเก
เอาก็โน้ตร้องไม่ได้
แต่อยากใส่เสื้อเพชร
ใช่
โอ้ยโน้ตโอ้ย
สวยไหมล่ะ
นี่ไม่ต้องเหาะเหินเดินอากาศมานี่หรอกถึงนครราชสีมาอำเภอคงนี่
กี่กิโล
มา กี่ กี่ร้อยกิโลห้าชั่วโมงกว่ากว่าฉันจะถึง
ใช่
มาเพื่อจะใส่ชุดเพชร
ใช่
อยู่กรุงเทพมึงก็ใส่ได้กูมีเยอะแยะ
เอ้า แล้วมันสวยไหมล่ะ
สวย
เอ้าก็มันต้องเล่นลิเกมันถึงจะได้ใส่ชุดเพชรนะพี่
เข้าใจแต่นี้มาบอกไม่อยากเล่นลิเกแต่อยากใส่เสื้อเพชร
ใช่
เออแล้วจะมาทำที่อะไรมาอยากใส่เสื้อเพชร
เอ้าถ้าไม่มาจะได้ใส่ไหมล่ะ
เออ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 เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่วันนี้โน้ตเล่นได้อยู่ใช่ไหม
ได้
ท่านผู้ชม
มันบทโน้ตพูดน้อยไปอ่ะ
เจ้าพงกับลำพูรักกัน
โน้ตขนาดบทมีแค่นี้มึงยังสั่นเลย
เขาจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าชมเลยครับ
คราวหน้าเราไปเล่นตลกกันเถอะ
เพราะแม่ของลำพูเกลียดคนจน
ก็ได้นะคราวหน้าไปเล่นตลกกันดีกว่า
แม่เขาเป็นคนติดการพนัน
ใช่
ถึงไม่มีคาเฟ่
ส่วนเจ้าพงจนจนนะท่านผู้ชม
แต่เรามีสถานที่ให้เล่น
โอเค
อยากเล่นใช่ไหม
จัดไป ใช่เล่นตลก
คำพูดคือคำพูด
อ่า
ไปเล่นตลก โอเคตามนี้อย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะคราวหน้าตลกค่ะ